นะครับ วายปรับ bet สามสิบไปเลยนะครับ อ่ารอบนี้บวกมาอีกสี่สิบสองบาทนะครับผม วายมาอีกสามช่องโอ้โหมาครับ mega win นะครับผมช็อตนี้โอ้โหรู้เรื่องครับบวกมาเก้าร้อยบาทนะครับผม
คำเตือน คลิปนี้ไม่เหมาะกับผู้ที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม การพนันเป็นสิ่งไม่ดี ไม่แนะนำให้ทำตาม
สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะวันนี้ก็มาอยู่ในค่าย JILI นะครับ อ่าวันนี้จะพามาเจอเกมสล็อตท่านเปานะครับผมด้วยทุน หนึ่งพัน บาทนะครับเปิดด้วย bet สิบ บาทก่อนเลยนะครับผมมาครับรางวัลแรกนะครับ big win นะครับบวกมาแปดสิบสี่บาทนะครับผม โอเคครับ มารอบนี้บวกมายี่สิบแปดบาทนะครับผมปรับ bet ยี่สิบขึ้นไปเลยนะครับผม มา บวกมายี่สิบแปดบาทนะครับ อ่าเกมนี้ก็น่าเล่นเหมือนกันนะครับผม อ่าดูจากตารางช่องด้านบนนะครับผมถ้ามีมังกรทองนะครับมาห้าช่องนะครับผมก็จะเข้า free spin นะครับผม หรือว่าเป็นคัมภีร์นะครับก็จะเป็นวายแถวยาวนะครับของเปาบุญจิ้นนะครับผม แบบนี้ครับผมโอ้โหยังไม่เข้านะครับ เดี๋ยวเราไปต่อนะครับผมสำหรับใครที่สนใจอยากเล่นเกมสล็อตท่านเปานะครับผมก็สามารถคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปเข้ามาได้นะครับเป็นเกมสล็อตจากค่าย JILI นะครับผม มา bet ยี่สิบครับวายมาครับช็อตนี้ โอ้โหแถวช่องแรกไม่เข้านะครับผม เมื่อกี้มาสองช่องเลยนะครับวายปรับ bet สามสิบไปเลยนะครับ อ่ารอบนี้บวกมาอีกสี่สิบสองบาทนะครับผมวายมาอีกสามช่องโอ้โหมาครับ mega win นะครับผมช็อตนี้ โอ้โหรู้เรื่องครับบวกมาเก้าร้อยบาทนะครับผม อ่าได้กำไรนะครับผมช็อตนี้ โอ้โหเมื่อกี้วายมาสามช่องกันเลยทีเดียวนะครับผม มา วายมาอีกครับโอ้โหไม่ไม่เชื่อมนะครับผมไม่มีตัวเชื่อม รอบนี้บวกมาอีกสิบแปดบาทนะครับผม มา ไปต่อนะครับ bet สามสิบนะครับผมโอ้โหมังกรทองเกือบลงห้าช่องนะครับผม ถ้าเข้าห้าช่องนี้เข้า free spin นะครับผมมังกรทองช่องด้านบนนะครับ มาปรับ bet สี่สิบเลยแล้วกันนะครับผม วายมาครับช็อตนี้โอ้โหยังไม่เข้านะครับผมได้สัญลักษณ์ คิว นะบวกมาสามสิบสองบาทนะครับ ไปต่อนะครับผม โอเคยังไม่เชื่อมนะครับ ไม่มีตัวเชื่อมนะครับผม ยังไปต่อนะครับ bet สี่สิบนะครับผม โอเครอบนี้บวกมาอีกร้อยสี่บาทนะครับ วายมาสองแถวอุ้ยสองช่องครับ big win นะครับผมรอบนี้ อ่าบวกมาอีกสามร้อยหกสิบบาทนะครับผม ไปต่อนะครับ โอ้โหไม่เชื่อมนะครับผมวายมาช่องที่สามนะครับผม โอเครอบนี้บวกมาอีกสิบหกบาทนะครับ bet ห้าสิบไปเลยมา จัด bet หนักไปเลยครับผมเหลือสี่ร้อยบาทสุดท้ายนะครับผม เรามาดูว่าจะรอดหรือเปล่านะครับ สามร้อยบาทสุดท้ายแล้วครับผม มาวัดไปเลยครับวายมาอีกสองช่องนะครับผมโอ้โหยังไม่เข้านะครับ มาร้อยสามสิบบาทสุดท้ายครับผม โอ้โหยังไม่เข้า มาช็อตนี้โอ้โหวายมาสามช่องครับผมรู้เรื่องครับ super win นะครับผมช็อตนี้ โหบวกมาอีก สองพันสองร้อยหกสิบ บาทนะครับผม bet ห้าสิบนะครับ เหลือสามสิบบาทสุดท้ายนะครับผม โอ้โหเกือบไม่รอดนะครับผม โอ้โหโคตรตึงนะครับช็อตนี้ วายมาอีกช็อตนี้ครับบวกมาอีก สามร้อยเก้าสิบบาทนะครับผม bet แปดสิบไปเลยแล้วกันนะครับผม bet ร้อยไปเลย จัดไปเลยครับผม โหถ้าวายมาสามช่องแบบเมื่อกี้นะครับผมรู้เรื่องนะครับอ่ะบวกมาอีกสองร้อยบาทนะครับผม ยังได้กำไรอยู่นะครับ โอเคครับสำหรับใครที่สนใจอยากเล่นเกม สล็อตท่านเปานะครับผมจากค่าย JILI นะครับก็สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปเข้ามาได้นะครับผม เกมนี้ก็เพิ่งเคยเล่นครั้งแรกเหมือนกันโอ้โหช็อตนี้ครับ big win นะครับผม โอ้โหบวกมาอีก หนึ่งพัน บาทนะครับ bet หนึ่งร้อยนะครับผมวายไม่เข้า เต็มแผงนะครับช็อตเมื่อกี้ ถือว่ายังได้กำไรอยู่นะครับผม รอบนี้ก็บวกมาอีกหนึ่งร้อยสี่สิบบาทนะครับผม มาครับ เรามาดูว่า bet ร้อยท่านเปาจะแจกหรือเปล่านะครับผม โอเค big win อีกแล้วนะครับผมโอ้โหพูดยังไม่ทันขาดคำนะครับผมบวกมาอีกแปดร้อยแปดสิบบาทนะครับ มา free spin มาผมโอ้โหไม่เข้านะผมมังกรทอง โอเคบวกมาอีกสองร้อยแปดสิบบาทนะครับ วายมาช็อตนี้ บวกไหมโอเคครับบวกมาอีกห้าร้อยสี่สิบบาทนะครับผม โอเคต่อเนื่องกันเลยทีเดียวนะครับเอาวันนี้ก็ได้กำไรมาพอสมควรนะครับผมสำหรับใครที่สนใจอยากเล่นเกมสล็อตท่านเปาจากค่าย JILI นะครับก็สามารถคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปเข้ามาได้นะครับผมเอาวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ